มามาปัดพี่กดกดหู
โอเคครับ วันนี้นะครับ เรามาทริปที่
เอาขาออกมาลูกเอาขาออกมา
อยู่ในช่วงโควิดนะครับโควิด
เอาชี้อะไรชี้ข้อเลยเออพ่อ
ในเมื่อที่เราได้จองสถานที่ไว้นะครับ เราก็เลยแบบ
เห็นไหม
จะจัดทริปยังไงให้เข้ากับสถานการณ์นี้นะครับ
รู้หรือยังว่าแก้ตัวเธอ
โดยที่การเดินทางของเราก็
นี่เก็บหมวกใหม่ครับผมเคลียร์ไปเลย
ไม่ให้ใครแวะเซเว่นไม่ให้ใครแวะระหว่างทางนะครับ
อามอสควรทำ
เราเตรียมตัวมาเพื่อที่จะมา
ทำบัตรอุ้มให้ลูกนะ
รับบรรยากาศธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ
ค่าละยี่สิบบาทนี่ฉันเล่นแล้วนี่จะไปซื้อคนแรกเลยหนูอ่ะ
ช่วงเช้านะครับตื่นมาเวลา
จะไปซื้อคนแรกเลย
เจ็ดโมงนะครับ ช่วงนี้เจ็ดโมงเด็กๆก็จะ ทำกิจกรรมกันเล่นประมาณนี้นะครับ
อ้าวเห็นกล้องไหมป้าเซน
ปกติหมอกก็จะเต็มนะครับ หมอกก็จะเต็ม
จูจูจู
แต่ วันหยุดช่วงนี้ก็ฝนตกติดต่อกัน
จำมันเอว
ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ หลายวันนะครับ เพราะฉะนั้น
เดี๋ยววันหลังมาซื้อบัตรจับมือใหม่นะอุ้ย
มัน พื้นที่มันชื้นเกินไปนะครับ หมอกก็เลย ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าทริปนี้
กูเชียร์ใครถอน
เรา หลีกเลี่ยงสถานการณ์โควิดยังไงนะครับ เราการรับประทานอาหารของเราก็จะ จัดเตรียมมานะครับ
อาฟา อาฟา
แต่ละบ้าน ผมจะพาทุกคนไปดูแต่ละบ้านนะครับ มาดูมาดูกัน
มันไม่ได้เรียกว่ากดกดมันเรียกว่าปรับ
บ้านหลังแรกนะครับ บ้านหลังนี้ นะครับ บ้านหลังนี้บ้านตัวหมีนะครับ ตัวหมีจะเห็นเสื้อนะครับ ตัวหมี <laughs> ดูแค่เสื้อนะครับ จะตัวหมีแต่ว่าคนก็ มี
อาฟาขอ
<laughs> บ้านหลังนี้ทำอะไรกินครับ
ข้าวต้มจ้า
จะ
ข้าวต้มนะครับข้าวต้มกับอะไรครับนี่
ของนกซีเรียล
จะทำไข่กระทะค่ะ
อ๋อข้าวต้มไก่ไข่กระทะนะครับ
เอา
อันนี้ก็คือว่า เรา จะไม่ขึ้นไปกินที่ห้องอาหารส่วนรวมนะครับ เราจะเป็นทริปที่ ดูแลตัวเองนะครับ ดูของที่เตรียมมานะครับ วัตถุดิบของกินต่างๆนะครับ อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ แต่เรามาแค่ สองวันหนึ่งคืนนะครับ มาบ้านต่อไปเลยครับ
เออมองหน้ามองหน้า
บ้านหลังนี้นี่ บ้านหลังนี้ทำอะไรกินครับ
ทอดกุนเชียงค่ะ
ทอด
เออไปวัดน้ำหนัก
มั่นใจนะครับว่าทอด
มั่นใจค่ะ
<laughs> มั่นใจนะ ทอดกุนเชียงนะครับ กับหุงข้าวนะครับ
ข้าวสวยค่ะ
ดูนะครับ ดูหน้าตาอาหารนะครับ อืมเราเตรียมมาเองทุกอย่างนะครับ พวกกระทะพวกอะไรนะครับ มาดูครัวใหญ่ครับ มาดูครัวใหญ่ครัวนี้จะวุ่นวายตั้งแต่กลางเต็นท์นะครัวนี้มาดู ครัวนี้นะครับ โอ้มีเขียงมีมีดมีเมนูต้มไข่แต่ว่าดูวุ่นวายซะเหลือเกินนะครับในเมนูบ้านนี้
ไม่ค่ะก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บใส่ไข่ใส่หมูยอจ้า
อ๋อจับ อืมจับทรงเครื่อง เอ่อทำไมทำเยอะจังเลยครับทำเผื่อใช่ไหมครับ <laughs> ดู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 หม้อตุ๋นนะครับกำลังตุ๋นนี่เส้นก๋วยจั๊บนะครับ อ่า บ้านหลังนี้นะครับ สองสองครัวนะครับสองครัวก็เลยทำ
สองครัวเลยวุ่นวายนิดนึง
ทำอันนั้นนิดนึง ดูหลังนี้ครับหลังนี้ <laughs> โอ้กินแต่มาม่า <laughs> กินแต่มาม่า ฮะดูเมนูหลังนี้นะครับ อันนี้จะเป็น มาม่าปกติมันจะเป็นเส้นเหลืองนะครับ อันนี้ก็ แกะถุงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนจนซีดนะครับ <laughs> จะเป็นเมนูหลักบ้านหลังนี้เขาจะเน้นถ่ายรูปนะครับ เขาจะไม่เน้นทำครัว เขาจะกินง่ายๆ แล้วก็รีบไปถ่ายรูปนะครับ รีบไปถ่ายรูป อันนี้ก็คือ กลุ่มของเราเล็ก ๆนะครับ ที่เรา การเดินทางของเราทั้งไปทั้งกลับ ห้ามแวะ ห้ามจอดนะครับ ใส่แพมเพิร์สเดินทางปวดฉี่ก็อยู่บนรถ <laughs> เพราะว่าไม่อยากไปส่วนรวมนะครับที่ที่ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของทางเด็ก ๆ นะครับ ทางของเด็กๆ ดูบรรยากาศทางเด็ก ๆ นะครับ
ห้องห้องน้ำเราก็ฉีดยานะ คนฆ่าเชื้อ
อ่า ตัวนี้นะครับเรานำมาเองนะครับ เรานำมาเอง ตัวนี้จะเป็น ถัง พ่นแอลกอฮอล์นะครับ ทำไมเราถึงนำมารู้ไหมเพราะว่า เมื่อเรามาที่นี่นะครับ เราก็มาใช้ห้องน้ำมันเป็นส่วนรวมเนาะเราก็ ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรนะครับ ใช้เป็นห้องน้ำ ส่วนตัวนะครับ เราฆ่าเชื้อทุกอย่างนะครับ เด็กๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเดี๋ยวจะไปสอบถาม เดี๋ยวจะพาไปสอบถามแต่ละคนนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างฟินกันขนาดไหนนะครับ
โอเค
อ้าวเจอแล้ว อันนี้น้องอะไรคะ
น้องคุณพิงค์ค่ะ
น้องคุณพิงค์มากับใครบ้างวันนี้
มากับพ่อมากับยายลีแล้วก็มากับคุณแม่ค่ะ
โอเค